มาแม่ลูก
จ้าพ่อ
โอ้ยหนอ ปาดปาดมาแดดใส่มือนี่ เหตุการณ์บ้านเราไปละลูก
เฮ็ดแล้วเหรอจ้า
โอ้ย การบ้านยากบ่อยู่ใส่ละการบ้าน
เอาไว้ในกระเป๋าเหรอจ้าถาไปส่งครูมืออื่น
มาตัวจริงจอกหลอกเด้อเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ดอยู่จ้า
ถวยล่างไป
ยังจ้า
นั่นไปล่างให้พ่อแล้วนี่เร็วๆลูก
เดี๋ยวไปก่อนเฮียนก่อนได้บ่จ้า
เออไปเป็นซับเป็นนั่งยังมาขี่ข้าน ใบสองใบก็ให้ล่างรถลูกเอ้ยเอากินดอกมันพื้นกิน โอ้ย บรรยากาศเนาะเมืองไทย
ถ้าพ่อ ถ้าพ่อเอ้ย
ผู้ใดมาอื่น
ถ้าพ่อผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเอ้ย
เออ
อยู่บ้านบ่น้อ
อยู่
โอ้ยปวดหลังปวดเอว
เขามาโหลดเขามาโหลดเถ่าเอ้ยเขามาโหลดคอยนั่งอยู่นี่ล่ะเขี่ยวหมากอยู่นี่ล่ะ
ได้ล่ะ
เจ้าอยู่ใส่
สวัสดีพ่อผู้ใหญ่บิ๊ก
โอ้ยบัดดีบัดดีนั่งลงนั่งลงกินน้ำกินท่าสักก่อนมาแต่ใส่ใย
โอ้ย แต่มาตะบ้านมาตะเฮียนนี่ล่ะโอ้ย
มาเถ่าก็เก่าเทปีนี่เจ้ากระได
เขาหลายเติบอยู่ปีนี้
ใส่ผัวเจ้าเป็นไงผัวเจ้า
ผัว
นี่นะครับว่าปีนึงเปียวผัวเล็กน้อยไปจังไหนล่ะยาย
ก็ใครอยู่ดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผัวตายแล้ว
อ้าว เตี้ย
ผัวกินปลาทูตาย
ถามเนี่ย ถามอันนึงเนี่ย
มาจังไหน
คันผัวเจ้าตายเจ้าเสียวผัวไม่อยู่บ่ยาย
โอ้ยบ่เอาดอก
เป็นหยัง เป็นหยัง
ยายฮักเดียวใจเดียว
สาธุบอกดีเนาะเจ้าเนาะ
ผัวตายแล้วก็นอนเห็ดเป็ดแหบเล่นอยู่เฮียนก็มีแห้งละล่ะ
โอ้ยแต่บ่ตายก็แหบอยู่ อันมามือนี่มาเป็นหยังล่ะมีอีหยังล่ะมีเรื่องเล่าอีหยังมา
สวัสดีพ่อไปลูก
สวัสดีครับพ่อ
บัดดีบัดดีบักคำ
ครับผม
มื้อนี้เท่า
จะมาเอิ่นเถ่าบ่ได้เถ่าบ่นั่น
เอา
ไม่ใช่นี่ก็ได้
ใส่ละอีนางเขตลูกสาวเจ้าอยู่ใส่ละตาพ่อ
กวาดเนียนกวาดซ่านเฮ็ดเวียกล่างถวยล่างบวงบ่ได้เบาปากเปียกปากแสะใส่ดี
ใส่ง่ายติ
ใส่ง่ายหูจักความเป็นที่หนึ่งลูกข่อยนั่น
อุ้ย ข่อยก็มักลูกชายข่อยก็หูจักความนี่ห้องก็เรียนจบ
เตี้ย
ได้เฮ็ดงานแล้ว3 เดือน
อ้าวบ่ป้อนเขามันเนี่ยติมาหน่อยมาจอยเถอะลูกเจ้ากระได
กินอยู่แต่ว่าเพิ่นรักษาหุ่นเพิ่นกินกาแฟนาดิตะ
เตี้ย โอ้แม่นอยู่ดอกกันนะ
ไปเอิ้นนั่นลูกสาวมานั่งเล่นน้ำแน่บ่ได้เห็นหน้าอีนางเคสโดนแล้วข่อยก็คิดฮอดมันอยู่
ใส่ละลูกข่อยมาแม่ลูก
จ้าพ่อ
เฮ้ยลูกข่อยนี่หูจักความอย่างนี้บอกให้นั่งให้ซื้อกับไปกวาดเฮียนนั่นเดี๋ยวนี้
นั่น
จะแม่นหูจักความคักมานั่งลูกมานั่ง
ข่อยมักป้านยายเป็นสาวละอีหลา
สวัสดีจ้า
สวัสดีลูกป้าด
หวัดดีแม่ใหญ่ลูก
แต่พอบิ๊กลูกสาวเจ้าตอนนี้มันยายเป็นสาวมาผู้งามแต่เห็นแต่มันน้อยๆ
ว้ายข่อยเลี้ยงดีขึ้นหยังนี่เขาบ่ให้ขาดน้ำบ่ให้ขาด ห้ามบ่ให้เบิด
ยังเกาะ
ห้ามบ่ให้เบิด
ห้ามคือสิเบิด
เอาไว้ให้ลูกไปกิน
คือจังสี่ดอกแต่พ่อ คือจังสี่
เบ้ามาลอยมาจังสีจังสั่นอยู่นี่เสียเวลาคนมาหากินสิไปร้านท้องสิไปซื้อท้องมาตื้อไหม
เจ้ากะหูอยู่เด้เนาะว่าอีนางเคสกับลูกไส้ข่อยนี่บักตุ้ยนี่มันคบหากันมา 3-4 ปีแล้ว
โอ
อี้น้องเคสมันก็สิเรียนจบแล้วนี่สิ้นปีนี่
เออ
ข่อยก็เลยว่าจังไดลูกเต้ามันก็ฮักกันเนาะ เมื่อนี้ข่อยก็เลยเป็นผู้รักผู้ใหญ่มากกับแม่ป้าเด้
สวัสดีครับแม่ป้าโอ้มาเถ่าซ่ากับข้าเจ้าเท่
นี่นี่นี่ แม่ป้าซีรีนี่ลูกชายนี่ก็ฮักแม่ป้าคืออย่างนี้อยู่กันซ้ำนี่ละผัวก็ตาย
โอ้
ข่อยว่าก็สิมาขออีนางเคสให้ลูกชายบักตุ้ยข่อย
โอ้สีมาขอน้องเกด
จ้า
มั่นใจแล้วบ่
โอ้ก็เขาฮักกันเนาะแต่พ่อ
ได้ยินบ่ล่ะลูก
ข่อยก็สิเฮ็ดตามประเพณีส่วนตัวแต่พ่อ
อันนี้ก็สีมาเขาสิกลิกเส้นแล่นสงสัยตากูจินำลงนี่นั่งอยู่ซื้อเป็นผู้หญิงกันนะเดี๋ยวพ่อสีเบาให้ลูก
ไทบ้านไปใส่เขากับพากันบ่เพื่อนนินท่าก็เลยว่าสิมาบอกให้มันแล้วมันทัวซะไปใส่มาใส่น้ำกันชาวบ้านจังบ่เพื่อนจังบ่นินท่าสันดอกแต่พ่อ้
โอ
ค่ะ
มาตั้งแต่ลูก มาเขาอยู่บ่
ก็มักอยู่นั่นล่ะพ่อ
ยี่ลีปะจ้า <laughs> มักอยู่ว่าฉันเท่า
จ้าเอาบ่ตรงๆสิมาขอ
ว่า
สาวให้ลูกไส้
โอ้ สิมาขอข่อยนี่มีมูลมีมั่งมาเท่าใดมีค่าดอกมาหลายบ่
กะ
จักบาทก็ครับแม่
ตาม มีตามเกิดบักลา
เงินเก็บเฮาเหลือเท่าใดล่ะ
เงินเก็บบักลาเขาก็เฮ็ดงานได้3 เดือนแม่ก็เก็บหอมรอมริบ ไปขายบักพริกบักเขือ ก็มีเงินเก็บอยู่30,000ลูก
ครับเพิ่นสิเอาของเงินนำเฮาบ่ล่ะ
เออเพิ่นฮักเพิ่นก็สิเอาอยู่ตัว
ครับ
แต่พอ ว่าสิขออีหนูเขียนให้บักตุ้ยจัก30,000ค่ะแต่พอ
ป้าตีโท30,000เอาไว้จะรักษาซุ้มสูผุน พวกนี้หนีแม่สู้หนีแม่เดี๋ยวนี้ออกไปจากเฮียนกูเดี๋ยวนี้
อีพ่อใจเย็น
พวกฮานี่
พ่อบิ๊ก
มึงได้ยินบ่30,000 30,000แต่ซื้อสภามึงกับพ่อแล้วมันจะมาขอมึงป้าดปฏิโท
อย่าดูถูกเงิน30,000แต่พ่อบิ๊กกับฟังซะก่อนลูกเขาฮักกัน
ไป ออกไปจากเฮียนกูพวกนี้
พ่อแม่
สูมาดูถูกดูแค้นกูนะฮะ
เดี๋ยวเฮากลับบ้านก่อนก็ได้
ไปนะ
ๆใจเย็นๆพ่อใจเย็นๆ
ลูกกูนี่เงินแสนเงินล้าน
30,000ปัญหาเขาอยู่นอกกันเขาก็สิหาซอยกันลูก
บะเบิ้งสกุลรุ่นศาสตร์จากขวางสิมาขอพื้น30,000นี่ตีนกูนี่ไปอีละ
กลับบ้านเดี๋ยวเฮา
มึงไปเดี๋ยวนี้นะออกจากเฮียนกูนี่นะดูถูกกูขนาดนี้ว่าสูซุ่มนี่ห้านี่ ไปลูกเฮา
กลับ
เฮาเป็นลูกผู้หลักมากดีเฮาจะไปเขาขอ30,000บ่ได้3 ล้าน10 ล้านกูเท่านั้น เอ๊ะ